วันนี้ก็พบกับเจนนิสสันอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวเจนพาลูกค้านะคะมาชม สี่ ประตูคาลิเบอร์รุ่น V นะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะเจ็ด speed นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมชุดแต่ง North One Sporty คันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสาม นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เทอร์โบคู่นะคะ มาพร้อมกำลังแรงบิดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ไม่เกิน สองพันห้าร้อย รอบนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ทั้ง สี่ หลอดและเป็นไฟ Signature Light นะคะ รุ่นนี้ไฟตัดหมอกก็คือจะเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ ในระบบความปลอดภัยนะคะ รุ่นนี้เขาจัดมาให้ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ดี นะคะ จับวัตถุเคลื่อนไหวรอบทิศทาง ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน มีระบบเบรกฉุกเฉินให้นะคะ รุ่นนี้มี วี ดี ซี ควบคุมการทรงตัวให้นะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันให้นะคะ สำหรับในส่วนของกระจกบานหน้านะคะ เป็นแบบ acoustic glass นะคะ ลดเสียงสะท้อนเข้าสู่ห้องโดยสารนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ถ้าชุดแต่ง North One Sporty เขาจะจัดมาให้เป็นสีดำตัดสีแดง มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ คือสีดำตัดสีแดงทำให้ลงตัวและดูสปอร์ตเท่ยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะนิสสันนาวาร่าเขาจัดมาให้เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ หน้ายางจะเป็น สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ด นะคะ สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ด นะคะ บันไดข้างเป็นสีดำตัดกันกับสีตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน และที่สำคัญเขาจะมีมุมกล้องนะคะ ด้านขวาและด้านซ้ายนะคะ ราวหลังคาจะเป็นสีเงินนะคะ ราวหลังคาจะเป็นสีเงินนะคะ ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ ของนิสสันเนี่ย ถ้าเป็นสี่ประตูเขาสามารถกดนะคะ เปิดออกมาได้เลยนะคะอ่ะ เช่นโทษนะคะ เดี๋ยวเจนกดให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็คือจะดันออก เมื่อกี้เจนปลดล็อกนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ก็คือจะรองรับ บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ นะคะ สำหรับในส่วนสี่ประตูสามารถกดได้เลยนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อเนี่ย เราจะใส่ให้ทั้งหมดทั้ง สี่ จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคิ้วล้อด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ที่ติดตั้งให้ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ คือจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้หลอดแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังและกันชนนะคะ ก็คือจะติดตั้งให้ขึ้นรูปถ้าเป็นรุ่นสี่ประตู แต่ในส่วนของสี่ประตูเนี่ยเขาจะมีระบบนะคะ ในส่วนของประตูท้ายเนี่ย ระบบช่วยผ่อนแรงนะคะ คือตัวเนี้ยเฉพาะสี่ประตูเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าสามารถเปิดปิดประตูฝาท้ายได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นและมีน้ำหนักเบายิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารเดี๋ยวเจนพามาชมนะคะ ว่าเขามีออปชันอะไรมาให้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ รุ่นนี้แผงประตูจะเป็นสีดำนะคะ บุวัสดุด้วยหนังนะคะ ตัดเคลือบด้วยสีเงินนะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้าและสามารถตั้งปรับพับไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะคะ มีระบบควบคุมการทรงตัวให้นะคะ มาตรวัดจะเป็น ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ มาตรวัดจะเป็น ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบสามก้านนะคะ ยูเรเนียนก็คือมีน้ำหนักเบานะคะ ขับได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นและวงเลี้ยวนะคะ คือ เลี้ยวง่ายกว่าเดิมนะคะ ก็คือ สามจุดแปด นะคะ วงเลี้ยวจะอยู่ที่ สามจุดแปด นะคะ มาพร้อมกับ Cruise Control และความเร็วอัตโนมัตินะคะ ที่สำคัญมีบลูทูธ hands-free ไร้สายนะคะ และในส่วนของจอนะคะ จะเป็นจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ เชื่อมต่อแบบสมาร์ทโฟนนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อแบบสมาร์ทโฟนนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของกล้องนะคะ เอ็ม โอ ดี จับวัตถุเคลื่อนไหวนะคะ เดี๋ยวโทษนะคะ เดี๋ยวเจนเปิด ตัวนี้คือจะเป็นกล้องนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับการทำงาน รวมไปถึงระบบเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้ก็คือทำงานควบคู่กับเกม เอ็ม โอ ดี จับวัตถุเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะคะ โหมดแอร์นะคะ ก็คือแอร์จะเป็นแบบปรับ Dual แยกซ้ายขวาได้นะคะ เป็นเกียร์เจ็ด speed นะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำ ภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมถุงลมนิรภัยสองจุดนะคะ ถุงลมนิรภัยสองจุด กระจกมองหลังนะคะ จะเป็นแบบตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังทั้งคันนะคะ แต่ในส่วนของผู้ขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้แปดทิศทาง ผู้ขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางนะคะ เลื่อนเข้าออกนะคะ เอนหลัง เอนหน้านะคะ ยกสูงต่ำนะคะ ที่สำคัญมีตัวนวดนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือในส่วนของตัว Caliber V เขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังสังเกตนะคะ กระจกเนี่ยของนิสสันถ้าเป็นสี่ประตูรุ่น V นะคะ ด้านหลังจะเป็นสีชานะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบใสยังไม่ติดฟิล์มนะคะ ตัวนี้ให้ความสะดวกสบายลูกค้ายิ่งขึ้นนะคะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ให้ความลงตัวนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีล็อกเด็กนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังจะมีล็อกเด็กก็ล็อกประตูสองชั้นนะคะ แอร์ตอนหลังยังมีให้พร้อมจุดชาร์จนะคะ จะเป็น Type C แอร์ตอนหลังมีให้จุดชาร์จ Type C นะคะ มีพนักพิงแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำนะคะ มีพนักพิงแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำ และที่สำคัญเบาะนี้สามารถรองรับเด็กได้นะคะ เป็นแบบ Zero Gravity แล้วนะคะ ตัวนี้ก็มี ISOFIX เสริมนะคะ เบาะจะมีแบบ Zero Gravity ลดอาการเมื่อยล้านะคะ ขณะคุณลูกค้าขับเดินทางไกลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็มีอุปกรณ์สัมภาระก็คือ หรือจะเป็นในส่วนของเครื่องมือนะคะ จะอยู่ใต้เบาะนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังสำหรับ สี่ ประตูคันนี้นะคะ เจนมาขออนุญาตรีวิวนะคะ สี่ ประตู Caliber V นะคะ ออกรถใช้เงิน เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนสบายๆเริ่มต้นนะคะ ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ หรือลูกค้านะคะ ทักเข้ามาสอบถามเจนได้ทุกเงื่อนไข inbox เข้ามาว่าลูกค้าประกอบอาชีพอะไร เอกสารยุ่งยากไหม หรือต้องการเข้ามาทดลองขับที่โชว์รูม ทางเราก็จะมีบริการเจ้าหน้าที่ทดลองขับ หรือโทรหาเจนได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สี่ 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 ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง เก้า หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ นะคะ เจนวันนี้ก็ให้ข้อมูลในส่วนของรีวิวเรื่องรถ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ฝากกดไลค์ กดแชร์เจนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ